สวัสดีครับวันนี้พี่เปาไปไหน
อยู่ที่โรงเรียน
ที่โรงเรียนไปไหนครับ ไปไหน นี่วันนี้วันอังคารนะครับ
พรุ่งนี้เรียนวันสุดท้ายก็ได้กลับแล้ว
ไม่ได้เรียนอีก3 วันนู่นครับอังคารพุธพฤหัสศุกร์
อีก 3 วันสุดท้าย
ใช
วัน่ที่1วันที่2วันที่3 พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะวันที่3วันเนี้ย
ใช่ครับ ใช่
เนี่ย
แล้วยังไงต่อ
วันเนี้ย
แล้วไงต่อ เดี๋ยวพามาขี่รถเล่นมาดูหนองตะกร้าดีกว่า
เอ๊ะ
วันนี้มาแต่เช้าดูหนองตะกร้าก่อน <laughs> เห็นไหมดูหนองตะกร้าเดี๋ยว teacher รออยู่ นะครับ ไปแล้วนะครับ ใส่แมสนะครับสวัสดีครับ bye
แล้วทำไมไม่เห็นอะไรเลย
เออไม่มีอะไรหนองตะกร้า
แล้วไปไหนล่ะกระทง
อืม นี่ครับหนองตะกร้าเอาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
ค่อยถ่าย